และนี่คือ สาม สิ่งที่ต้องทำนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ไปจนคุณแก่นะครับ กดบันทึกโพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณขายของออนไลน์อยู่ คุณจำเป็นต้องดูเป็นอย่างยิ่งครับ อย่างแรกนะครับ คือคุณต้องรู้จักสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ตัวตนคุณเอง แบรนด์สินค้าคุณเอง หรือแม้กระทั่งแบรนด์ของร้านค้าคุณครับ หลายคนเข้ามาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ซื้อมาขายไปอย่างเดียวเลยครับ ไม่เคยสร้างแบรนด์ให้กับตัวคุณเอง ไม่เคยสร้างแบรนด์ให้กับสินค้าคุณเอง ไม่เคยสร้างแบรนด์ให้กับร้านค้าคุณเอง สุดท้ายพอคุณเลิกทำหรือคุณหยุดทำรายได้คุณก็หยุดครับ เพราะมันไม่มีตัวยึดเหนี่ยวครับ ถ้าคุณไม่อยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ไปจนแก่ คุณต้องสร้างแบรนด์ขึ้นมา เพื่อให้แบรนด์เป็นตัวแทนของคุณและสามารถอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน สิ่งที่คุณต้องทำประการที่สองนะครับนั่นก็คือการสร้างระบบเพื่อรองรับการบริหารจัดการครับ หลายคนนะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ สอง ปีแรกเป็นยังไง ปีที่ สาม สี่ ห้า ก็ทำอยู่อย่างนั้นซ้ำๆแบบเดิมบอกไว้เลยนะครับอันตรายที่สุดครับเพราะการที่คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แบบตัวคนเดียว one man show ไม่มีระบบช่วยนะครับนี่แหละครับมันจะทำให้คุณไปไม่รอดในที่สุด เพราะสุดท้ายตัวคุณเองจะกลายเป็นคอขวดขององค์กรนะครับหมายความว่าถ้าคุณยังตอบแชทเองแพ็คของเองจัดสต็อกเองอัดคลิปเองตัดต่อเองทำคอนเทนต์เองโพสต์คลิปเองคิดคอนเทนต์เองทุกทุกอย่างถ้าคุณยังทำด้วยตัวคุณเองเพียงคนเดียวมีลูกน้องลูกน้องก็ต้องถามคุณอยู่ดีต้องมารอการตัดสินใจจากคุณอยู่ดีนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคุณไม่สร้างระบบครับคุณใช้ตัวเองคุณครับเป็นระบบพักไม่ได้ลาไม่ได้ป่วยไม่ได้ไม่มีเวลาแม้กระทั่งพาลูกคุณเองไปเที่ยวเลยครับสุดท้ายคุณก็จะเหนื่อยล้าแล้วคุณก็จะหมดไฟแล้วคุณก็จะค่อยๆปล่อยให้ธุรกิจของคุณค่อยๆตกลงแล้วคุณก็จะเจ๊งไปในที่สุดครับและอย่างที่สามนั่นก็คือไม่รู้จักการทำการตลาดครับหลายคนนะครับคิดว่าการทำการตลาดคือการยิง ad โฆษณาซึ่งผิดมากๆเลยนะครับเพราะการทำการตลาดนั้นมีหลายช่องทางมากๆการยิงโฆษณาเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งเครื่องมือเดียวนะครับในการทำการตลาดแต่จริงๆแล้วมันยังมีการทำการตลาดผ่านการทำคอนเทนต์นะครับการทำการตลาดผ่าน Storytelling นะครับการทำการตลาดผ่าน Influencer Marketing การทำการตลาดผ่าน Affiliate Marketing ต่างๆมากมายเหล่านี้นะครับคุณต้องหยิบยกขึ้นมาใช้ให้อย่างเหมาะสมหรือใช้อย่างผสมผสานและเมื่อคุณใช้เครื่องมือการตลาดหลากหลายมากมายเพียงพอธุรกิจคุณจะโตยอดได้ในทุกๆปีครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณไม่อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ไปจนแก่โค้ชบีมีคอร์สสอนวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้คุณตรงๆเลยนะครับชื่อคอร์สว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ปั้นธุรกิจยังไงให้ได้ยอดร้อยล้านต่อปีเป็นคอร์สที่โค้ชบีถอดจากประสบการณ์ในการทำธุรกิจของโค้ชบีเองนะครับออกมาเป็นคอร์สคอร์สนี้เลยครับไม่มีคำศัพท์สวยหรูทฤษฎีภาษาอังกฤษอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นคอร์สที่ถอดจากประสบการณ์ในการทำธุรกิจส่วนตัวที่สร้างยอดขายมาร้อยล้านต่อปีเอามาสอนครับว่าถ้าเกิดคุณอยากโตยอดได้อย่างยั่งยืนคุณต้องมีระบบรองรับชัดเจนไม่ใช่คุณเหนื่อยคนเดียวทำทุกอย่างเพียงคนเดียวไปตลอดหรือแม้กระทั่งคุณไม่เคยสร้าง branding ทำการตลาดแบบหลายๆรูปแบบอย่างรอบด้านนะครับในคอร์สนี้จะสอนวิธีการเหล่านั้นกับคุณทั้งหมดเรียกว่าครบองค์ประกอบธุรกิจเลยครับรวมถึงวิธีการบริหารจัดการออเดอร์หลังบ้านการใช้ เอ ไอ ในการช่ ช่วยในการคิดคอนเทนต์ในการทำธุรกิจของคุณด้วย ถ้าคุณสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลย ชื่อคอร์สอีกทีนะครับว่าสร้างตัวตนบนโลก Online ปั้นธุรกิจยังไงให้ได้ร้อยล้านต่อปี ถ้าสนใจอย่าลืมทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม สามแสน คนแล้วก็กดทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์